สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Auto Gladiator อีกครั้งหนึงครับ เมื่อกี้ผมสุ่มได้ Huskar พอดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทำคลิป Huskar กันเลยดีกว่าครับ มีคนขอ Auto Gladiator มาพอดีด้วยนะ แล้วก็วันนี้ครับผมไปเปลี่ยนทรงผมมานิดหน่อยนะ <laughs> อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยไปตัดผมมานะ โอเคมา Huskar ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาอ่าน skill Huskar ก่อนเลยดีกว่า ทุกเลือดที่หายไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ stack Fury เจ็ด stack นะครับ น่าจะเป็น stack Fury ที่ไม่หายไปนะ ส่วน ulti นะครับจะปาหอกไฟทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะครับทำ damage สิบห้า แล้วก็บวกกับ สิบ stack damage นะครับ ก็คือน่าจะปาประมาณ สี่ ดอกมะเออประมาณ สี่ ดอกครับ แล้วก็ติดไฟ สองจุดห้า วิเนาะ เดี๋ยวเรามาดู talent กันหน่อยดีกว่า เอ่อ ของเอาเป็นอะไรดีเนี่ย เอาเป็น Surprise Gift Box แล้วกันนะครับ ผมผมอยากได้สุ่มของมา เอ่อ ได้มา ห้า อัน โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค เมื่อกี้ผมไปอ่าน talent มาแล้ว talent เวลห้าเนี่ย เราต้องอัพเป็นอ่า each stack of Berserker Blood เนี่ย ได้หนึ่ง Fury Stack นะครับ แล้วก็เลเวลสิบเนี่ย เราจะอัพเป็นอันซ้ายนะ Blood Boiling Spear ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามี stack ไฟครบ สองร้อยแปดสิบ เนี่ย มันก็จะปาหอกไฟออกไปนะครับ แล้วก็ส่วน talent เวลสิบห้าเนี่ย ก็ต้องอัพเป็นอันขวานะ ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ Berserker Blood เอ่อ Trigger Health นะครับ ก็คือทำให้มันได้ stack Fury ง่ายขึ้นประมาณนั้นเนาะ โอเค ส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บตังค์มาครบ เอ่อ จะครบพันแล้วนะ ประมาณนี้ครับ เราได้ skill อะไรมาบ้างเนี่ย เราได้สาย Evade มาเฉยเลยครับ ได้ Agile Shackle มา โอเค ก็โอเคอยู่นะ นี่ไง Berserker Fury มันก็ปาหอกไฟตลอดไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ก็ปาหอกไฟตอน ulti นะครับ เหมือน ulti เปลี่ยนโหมดอะไรประมาณนี้ เนี่ย พอ ulti ปุ๊บก็เปลี่ยนโหมดเป็นหอกไฟสอง เออ ประมาณนี้ เราก็จะซื้อแต่ของดีๆนะครับทุกคนเนี่ย อย่าง อย่างไฟเนี่ยเราเน้นใช่ไหม เราก็จะซื้อทุก skill นะครับ ส่วนอันเนี้ยเนี่ย มันดีเราก็ซื้อมานะ
Six, five,
เนี่ย อันเนี้ยดีครับ
three,
ส่วนอันนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาด้วย อันที่แปด stack ทุกๆวิเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับทุกคน เออ ถ้าเกิดเอามาได้ก็เอานะ ส่วนไหนที่แบบว่าเป็น skill อย่างเงี้ย ทุกๆเลือดที่หายไป สี่ร้อย แปด stack injury อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บางอัน แบบว่าแปะไฟแล้วก็ได้น้ำแข็งด้วยอะไรประมาณนั้น ไอ้พวกนั้นน่ะไม่ค่อยดีครับ เอาไว้ที่หลังเลย ปาไฟไป ปาไฟไป อุ้ย หอกไฟแรงอยู่เนี่ย เป็นเล่น โอเค เราได้อันนี้มา เราก็ unlock เนี่ย อย่างไอ้พวกเนี้ย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ เนี่ย ได้คีย์แล้วก็แปะ injury อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ อ่า เนี่ย อันเนี้ยดีครับ
Ten, nine,
อันนี้ก็ดีอยู่ เอามา
six,
แล้วจานนี้เป็นราวคลิปด้วย สบายๆครับ ส่วนรีคลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะลงอีกทีตอนไหนนะ เพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยเป็นด่านที่หกแล้วนะครับ มันน่าจะยากมากๆเลยนะ คือด่านที่ห้าเนี่ยผมทำประมาณสองวันเลยนะครับ <laughs> กว่าผมจะผ่านนะ เดี๋ยวผมขอไปฝึกมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปด่านที่หกแล้วกันเนาะ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ มันยากมากเลยอะ เออ อ่า เอาอะไรดีเนี่ย ได้ mana โบนัส regen อ่า ผมว่าได้ mana ก็ดีนะ ทำให้เราปาไฟได้บ่อยๆครับก็ดี อ่า นี้ก็ดีครับ แปด stack มา นี่แปะ โอเคเอามาก่อน อันนี้ล็อกไว้เพราะว่ามันเป็นไฟนะ สายไฟนี่เราจะเอาหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูของคนอื่นหน่อยดีกว่าว่าเขาเอาอะไรมาบ้าง เอ่อไวเปอร์สายพิษไม่สายพิษเยอะนี่หว่า ถ้าอย่างนี้ผมต้องเอาของแก้พิษมาด้วยดิ ถ้าอย่างเงี้ย Juggernaut นูนู เฮ้ยทำไมมันกระตุกจังเลยอะ ภาพกระตุกมากเลยครับ เป็นอะไรไม่รู้ในโดตา คือ frame rate ผมห้าสิบนะ แต่ทำไมมันกระตุกขนาดนี้ <laughs> ผมไม่แน่ใจครับ โอเค หรือว่าผมต้องปรับภาพให้มันสวยขึ้นเหรอ ลองไหม ปรับภาพอ่อนเกินไปปะ โอเค เออ ปรับภาพสูงแล้วลื่น ลื่นขึ้นแล้วครับ อ่า ไฟมา แปด stack frost เพิ่มเลือด โอเค แล้วเราก็อันนี้มาครับ เอ่อ เวลาที่เลือดเราหายไปเนี่ย เราจะได้ stack ไฟเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นแปด stack เนาะ ประมาณนี้ครับ ไวเปอร์ เราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ คนนี้ใช่ไหม เพราะว่าไวเปอร์นี่น่าจะแรงครับ ไวเปอร์ต้นเกมนี่เก่งมากเลยนะ เนี่ยปาหอกไฟไปดิ เฮ้ย หอกไฟเราแรงมากเลยเนี่ยทุกคนดูดิ หอกไฟเราแรงมากเลยนะเว้ย เออ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ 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 ผมอยากเล่นฮัสก้ามานานแล้วนะ เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย <laughs> อ่า shovel หรือว่า gift box อ่า ผมว่าเอา gift box มาดีกว่าครับ โอ้โห ได้มาแค่สี่อันเองอะ โอ้โห เกลือมาก อ่า regen ไม่เอาดีกว่า คลิกก็ไม่เอา Evasion Fury อ่ะ อืม อยากได้ของดีกว่านี้หน่อยอ่ะ เอานี้ก็ได้ ฮิล ทำไมมันมาแต่ของแบบนี้ เอานี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีนี่อยู่นะ แปะฟอร์อยู่ครับ อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่
Eight,
ของแก้ไฟเรายังไม่ต้องเอามาก็ได้นะ เนี่ยมันไม่มีคนเล่นไฟอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องเอาของแก้ไฟมาก็ได้นะ เฮ้ย ทำไมด่านเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย โคตรเท่เลยอะทุกคน เฮ้ย โคตรเท่เลย อยากได้ด่านนี้บ้างเลยอะ ด่านแบบเป็นสังเวียนจริงเลยครับ โห ได้มาจากไหนอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อาจจะได้มาจากการ draw หรือเปล่า อาจจะได้มาจากการ draw ก็ได้ครับ เออ เดี๋ยววันนี้มาสุ่มสักหน่อยดีกว่า เนี่ย วันนี้ผมมีสามใบนะ สุ่มสักสามใบครับ อ่า ไม่ดี Injury Heal เอ่อ ไฟ แล้วก็ Evasion ได้อันนี้ ต้องมาก็ได้มั้ง
Ten,
มาครับ เราจะได้เป็น Stack Fury สิบแล้วนะ
nine,
ตอนนี้
eight,
เลเวลสองแล้วครับ
seven.
โอ้ย เราชนะ Queen of Pain สวย เราเริ่มมี Stack ไฟเยอะแล้วครับ ผมว่า talent เวลสิบห้าฝั่งขวานี่โหดมากนะ ลบสี่เปอร์เซ็นต์ Berserker Blood เนี่ย คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่ามันเยอะไปนะ พอพอเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันแบบ เออ มันติดบ่อยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวมีคนเล่น Regen ไหมตอนนี้ มี Dazzle Dazzle เป็นพิษกับ Regen เหรอ ผมยังไม่เคยเล่น Dazzle เหมือนกันนะครับ เออ พูดถึงฮีโร่ ตอนเนี้ยผมมีตังค์หมื่นสามแล้วทุกคน ทุกคนอยากให้ผมซื้อตัวอะไร ตอนเนี้ยคือผมยังไม่ได้ทำคลิปสี่ตัวนี้นะ คือมีพัชที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็มีกุงก้าครับ กุงก้าหมื่นสอง ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะห้าพัน เออ เอ้ย ตัวนี้ก็หมื่นสองเหมือนกันครับ อ่า เดี๋ยวเราเอา Cloak of Flame มาแล้วกันครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction นะ Damage เวทนะครับ แล้วก็ได้ Stack Fury ด้วย อืม มีคนเล่นสายหลบไหม มีครับ ลิกิ งั้นเราก็เอาตะข่ายมาเยอะครับ อ่า ทุกครั้งที่ Regen มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ Stack Fury ออกมา อ่า เดี๋ยวนี้ล็อกไว้หน่อยก็ได้ อ่า ได้ลด damage พิษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไอตัวพระเนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้เลยนะ
Four,
คือมันต้องมันต้องสุ่มอย่างเดียวนะครับ
three,
มันซื้อไม่ได้เนาะ เนี่ยกดที่ draw นะครับ อ่า draw แล้วก็เนี่ย Golden Hero นะครับ ผมสุ่มไม่ได้นะ ผมสุ่มไปหลายรอบนะครับ เออ สุ่มไม่ได้สักที อ๋อ นี่ไง Moon Fountain Battlefield นะครับ ใช้สุ่มสุ่มจากอันนี้นี่เอง ได้เป็นสนามมาเนาะ อืม โอ้ย เดี๋ยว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 เราสู้ Dazzle ไม่ได้เลยเหรอ Dazzle damage แปด โอ้โห แล้วมีของตังสองชิ้นครับ Dim Energy Stone กับ Fortune Cat <laughs> ดูของเราดิ โอ้โห อย่างเกลือ แล้วดูของเขา พระเจ้า เฮตันเนี่ยผมขอของอันนี้หน่อยได้ไหม ของที่มันเอ่อได้เพิ่ม regen เลือดอะไรประมาณนี้ Phoenix ก็ได้ แต่คนนี้เขาได้ตังค์เยอะไปจริงว่ะ Fortune Cat กับ Dim Energy Stone เลยนะเว้ยทุกคน เกินเบอร์มากอ่ะ บอกเลย เออ มาสักทีอันเนี้ย Stack Fury นะครับ โอเค Stack Force แล้วก็เอานี้ แล้วก็อันนี้ล็อกไว้ครับ เจอลิกิเอ้ย เรามีตะข่ายเยอะนะเว้ย ไหนมาลองกันดิ ตะข่ายเราเยอะมากครับ ลองดู โอ้ย แต่เขามี regen เยอะอยู่เนี่ย เลือดเขาขึ้นเร็วมากเลย มาปาหอกไฟไป หอกไฟ โอเค แรงอยู่นะ แต่ว่าเขาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อืม นี่เราเริ่มติดแล้วครับ ฮัตก้าจะเก่งตอนเลือดน้อยเว้ย ฮัตก้าเก่งตอนเลือดน้อยครับ ปาไฟไป โอ้โห ยังเก่งไม่พอ <laughs> เลือดลดไปเยอะมากครับ อุ้ย Soul Rift Urn เหรอ ว้าว Soul Rift Urn อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย ได้ skill ใหม่ทันทีหลังจากที่ซื้อครบแปดแล้วเหรอ
Five, four,
อืม เอา Soul Rift Urn มาก่อนแล้วกันครับ
three.
อันนั้นผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะ เนี่ยเราก็ unlock ไป โอเค stack ไฟมา อ่าอันนี้ก็ได้ เพิ่มเลเวลสักหน่อย โอ้ อันนี้ของดีนะ ผมว่าเอามาแล้วก็ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนเลย เอ้ย หรือว่าเราจะหา เอ้ย เราหาไฟดีกว่า
Seven, six,
โอเค
five, four,
อันนี้ครับ อยากให้ Fury มันขึ้นมา ยี่สิบ นะครับ เราจะได้มีโอกาสเจอทองนะ หลังจากตาเมื่อกี้นะครับ โอ้โห ฟอนต์เก่งจังอะ โอ้ my god โอ้โห สู้ไม่ได้เลย แย่แล้ว นี่เขาแตกไฟมาอีกครับ สุ่มไปแล้วกัน ได้อะไร body of rage คืออะไร body of rage อ๋อ ไม่ไม่ดีนะครับ เนี่ยเราเอานี้มาก็ได้ครับ แล้วเราปลดล็อกไปแล้วกัน ตังค์ลดมาหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน
Four,
แต่ของอันนี้เราไม่ดีเลยอ่ะ artifact เราไม่ดีจริงๆนะครับ โอ้โห มี Light Break มัน skill ของตัวผมไม่ใช่เหรอวะอันนั้นน่ะ <laughs> เราต้องพยายามยื้อครับ ยื้อให้ยังไงก็ได้ให้มีคนตายก่อนเรานะ เราจะได้ได้เลือดมานะครับ อยากได้นั่นมากเลย skill ของแมคโครพายอ่ะ ที่เริ่มมาเราจะได้ stack ไฟนะครับ เราจะได้ปาหอกไฟตั้งแต่เริ่มเลยนะ คือตอนนี้ปัญหาของเราคือ stack ไฟไม่ค่อยพอนะครับ เนี่ยมี Dazzle แย่งมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเอา น่าจะเอาไอ้นี่มานะ ตัด ตัดไฟปะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า Butterfly of of Frost อืม โห ไม่มีของดีเลยอะ เอา Desolator มาก็ได้ ของไม่ดีเลยครับ เอาพิษ <laughs> stack พิษไม่เอา อยากได้ stack ไฟ เออ นี้ก็ค่อยยังชั่วครับ อันนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ทุกครั้งที่เราโดนโจมตีเนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราจะได้ stack ไฟมา สิบ stack นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าเราโดนตีบ่อยนะครับ มาคุณนูนู คุณนูนูเราสู้ไหวไหมเนี่ย เขาคิสี่สิบไปแล้วอะผมว่าน่าจะสู้ไม่ไหวแน่เลย โห ไม่ไหวครับ ไหวไหมโหเกือบอยู่นะ เกือบอยู่นะครับภาวนาให้มีคนตายก่อนเรา เราจะได้เอาเลือดคืนมานะครับ โอ้ มาสักทีครับ Pre-Battle Fury นะ เริ่มมาเนี่ยเราจะได้ stack Fury หนึ่งร้อยนะครับ เออ อันนี้แหละของสำคัญ Very good เอามาเลยครับ นี่แล้วเราก็ชิลครับ Evasion เราจะยังไม่ต้องเอาก็ได้โอ้โหไม่พิษแรงจังอะพี่ เอ้ย โอ้ my god Dazzle มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าฮัสก้าต้องเล่นสายนี่เหรอ ต้องเล่นสายเลือดเหรอ แล้วก็อัพอีกอีกฝั่งหนึ่งครับ คืออันเนี้ยที่ผมเล่นน่ะเป็นสายไฟล้วนนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเล่นคู่กับอะไรนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือเล่นคู่กับเลือดแน่นอนครับ โอเค Mortimer Kisses ก็ดีครับ โอเค ผมต้องใช้เงินหมดแล้วนะ ตอนเนี้ย อ่า อันนี้มา อันนี้มา Mortimer Kisses โอ้โหแย่แล้ววะ แย่แล้ววะ ตอนนี้เราจะรอดไหมเนี่ย
Ten,
ขอรอดตานี้ได้ไหมอ่ะเราจะได้สีทองครับ
seven,
ขอรอดตานี้เถอะขอร้อง
five,
ขอร้อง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 เลยได้ไหมเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนครับ เพื่อนครับ ขอร้อง ขอร้องโอ้โห อุ้ยแต่เรายังไม่ตายนี่หว่า เรายังไม่ตายครับเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายผมนึกว่าเราตายไปแล้ว โอเคโอเคโอเคอุ้ยเนี่ย stack ไฟเราเป็นพันแล้วครับ เยี่ยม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 อุ้ยแต่เราเกือบอยู่นะถ้าเรามี Inner Fire เราชนะแน่นอนครับเมื่อกี้ โอเค โอ้อย่างน้อยผมแพ้ผมก็พอใจแล้วครับทุกคน <laughs> อย่างน้อยอย่างน้อยผมก็ได้ซื้อสีทองแล้วก็ได้ใช้แล้วนะครับ เออโอเคตอนนี้ผมสบายใจแล้วผมนึกว่าผมจะตายแล้วอะ <laughs> คือถ้าตายตามเมื่อกี้นี่คือผมหงุดหงิดมากนะทุกคนคือแบบเออของทองอยู่ตรงหน้าแล้วคือแบบ ฮัสก้าตาแรกของผมมาเดี๋ยวมาลองหน่อยสิเดี๋ยวมาลองหน่อยว่าเราพอจะสู้ใครเขาได้บ้างไหม Nothing to อะไรเนี่ย nothing to do ไม่มีอะไรทำอะ ไหวไหม ไม่ไหววะ สู้พิษไม่ไหวจริงครับ <laughs> โอ้เกิดช้าไปอ่ะผมไม่น่าไปซื้อของอันอื่นเลยเนาะน่า stack ไฟมาก่อนแล้วกันนะครับลืมลืมสุ่มครับลืมสุ่มลืมสุ่มลืมสุ่ม อ่า gross โอเค draw มา เราจะได้ของดีมั้งไหมผมไม่เคยได้ของดีเลยนะเออผม ไม่รู้เป็นไรนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยสติกเกอร์ ไม่เคยได้ของดีเลยของดีมันแอนิเมชันหน้าตาเป็นยังไง <laughs> เออแล้วก็ draw นี้มาสักหน่อยก็ได้ เอาบั๊กอะไรอีกอะ เออเรา draw ไหนดีอะผมว่าเรา draw สนามมาดีไหมผมอยากได้เอ๊ะหรือว่าเอา skin ดี เอา skin นี้ดีกว่าไป สนามช่างมัน อืม skin ครับ skin <laughs> เออเดี๋ยวเราลอง exchange อะไรได้บ้างโหเรามีแค่สี่สิบห้าครับ อันนี้เรามีเท่าไหร่ ไอ้ golden เรามีเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบแปดไม่พออ่ะเราต้องมีพันสองเลยนะถึงจะซื้อได้อ่ะ ไอตัวเนี้ยตัวพระนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายโหวันนี้ได้ที่แปดเลย